ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดนะครับ มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับก่อนเบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็เป็นแนวทางเมื่อวานนะครับ มื้อวานที่แอดให้ไปก็รู้สึกว่า สิเข้าอยู่สี่น้อยนะครับ ก็สิมี อ่า สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับเมื่อวานนะครับ เข้าที่ที่เข้าไป อ่าผู้ใดซื้อตามอ่าแอดก็สิได้ อ่า อยู่เนาะวานเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางต่อนะครับ แนวทางฮานอยมื้อนี้ ที่แอดให้นะครับ ก็สิมี อ่า เดี๋ยวน้องๆมื้อนี้เนาะเจ็ดสามนะครับมื้อนี้ให้เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งครับ สี่สาม แล้วก็ หนึ่งสามนะครับ อ่า ก็มีเก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ ห้าหกนะครับ เลขสามตัวก็มีนะครับวันนี้เลขสามตัวก็ได้หกศูนย์ศูนย์ที่เอานะครับ แล้วก็หก สองศูนย์นะครับ ตัวเด่นนะครับวันนี้ตัวเด่นก็จะมี เก้าศูนย์นี่ตัวหนึ่ง แล้วสิบสามนะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ตัวหนึ่งก็สองศูนย์นี่นะครับ อ่าสามตัวเด่นไปที่ตัวหกศูนย์ศูนย์นะครับเหมือนนะ อ่านี่ก็เป็นแนวทางที่ แอดคำนวณได้นะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็คือเก่าครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮาคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันแต่ว่าผู้ใดอยากเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ในการตัดสินใจของฮานอยเลขฮานอยเฮานะครับนะก็ก็ตามได้ครับผม ก็ขอให้โชคๆกันมาคือเก่านะครับเนาะซื้อน้อยใดก็ให้น้อยนั้นมื้อนี้เอาให้แตกซื้อน้อยคือเก่าเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ